รายการ Beauty Be Belle เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยค่ะ ลายเสือไม่ว่ายุคไหน ก็ทำให้ผู้หญิงของเราดูเป็นสาวมั่นแบบสุดๆค่ะ และแถมดูเซ็กซี่ขึ้นมาทันที จะเห็นว่าสาวเซ็กซี่ทั้งหลายจะมีเสื้อผ้าลายเสือติดตู้เสื้อผ้าไม่น้อยกว่า 2 ชิ้นด้วยกันค่ะสำหรับเบลแล้วนะคะ ไม่ได้มีแค่เสื้อผ้าลายเสือเท่านั้นเบลยังมีวิธีเพิ่มลายเสือให้ตัวเองดูไม่ซ้ำใครด้วยค่ะ ถ้าใครอยากพูดคุยหรือแชร์ trick ดีๆกัน ส่งมาทางนี้ได้เลยค่ะ แค่ส่ง SMS มาที่ 4747888 หรือทาง facebook.com/beautybebelle ค่ะ สนับสนุนโดย 12 plus Miracle วิธีการเพิ่มลายเสือโดยที่ไม่ต้องเสียตังค่ะ วันนี้เบลใช้ของที่มีอยู่แล้วให้เป็นประโยชน์ค่ะ นั่นคือการเมคอัพนั่นเองค่ะ แต่วันนี้เบลจะเน้นจุดเด่นบนรอบดวงตาหรือว่าที่เปลือกตาของเรานั่นเองค่ะ จะต้องแต่งยังไงไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรก ทาอายแชโดว์สีน้ำตาลที่เบ้าตา ตามด้วยอายแชโดว์สีทองตรงหัวตาค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ใช้ 12 Plus Miracle Perfect Eyeliner ที่ให้เส้นสีดำสนิทด้วย Dark Black ให้สีดำสนิทสุดๆ และความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือ หัวปากกา Magic Sponge ที่สามารถวาดได้ทั้งเส้นเรียวเล็ก ปลายเฉียว หรือว่าจะเป็นเส้นหนา เพื่อให้ดวงตาดูกลมโตก็ได้ นอกจากนี้นะคะ ยังเป็นสุด waterproof ต่อให้ฝนตก แดดออก รับรองว่าดวงตาก็ยังคงสวยคมอยู่แน่นอนค่ะ ขั้นตอนที่ 3 วาดลายเสือดาวบนอายแชโดว์ที่ทาไว้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 4 เพิ่มความโดดเด่นให้ดวงตาด้วย 12 Plus Miracle Perfect Mascara ที่นอกจากจะช่วยเพิ่มความโฉบเฉี่ยวแล้ว ยังมีเทคโนโลยี Perfect Film ช่วยให้ขนตาดูหนา งอน เด้ง ได้ใจสุดๆอีกด้วยค่ะ เซ็กซี่เกินคำบรรยายจริงๆ <laughs> อวยตัวเอง เซ็กซี่เกินคำบรรยายจริงๆนะคะสำหรับการแต่งหน้าสไตล์นี้ค่ะ เมื่อดวงตาของเราดูโดดเด่นขึ้นแล้วนะคะ เราก็ควรที่จะแต่งตัวไม่แย่งซีนกับตาของเราค่ะ นั่นคือสีนั่นเองนะคะ แล้วก็ลวดลายไม่เยอะมาก สีที่จะใช้นะคะก็ควรที่จะเป็นสีดำสีขาวหรือไม่ก็สีแดงค่ะ แต่ว่าเรื่องของแฟชั่นนั้นเนี่ยช่วงหน้าบุมีมาบอกกันแน่นอนค่ะ ว่าตอนนี้มีอะไรอินบ้าง แต่ว่าช่วงนี้ต้องขอขอบคุณ 12 Plus Miracle Double Aura Lucent BB Powder ค่ะ สนับสนุนโดย 12 Plus Miracle ถ้าใครอยากพูดคุยหรือแชร์ทริคดีๆกัน ส่งมาทางนี้ได้เลยค่ะ แค่ส่ง SMS มาที่ 4747888 หรือทาง facebook.com/beautybebelle ค่ะ เรื่องของแฟชั่นเนี่ยก็มีมาให้อัปเดตกันตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นจากฝั่งเกาหลี หรือว่าจะเป็นแฟชั่นบินมาไกลจากฮอลลีวูดค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะเรามีแฟชั่นที่เขากำลังอินกันมากๆจากฝั่งฮอลลีวูดมาอัปเดตกันค่ะ จะเป็นส่วนไหนของร่างกายไปติดตามกันเลยค่ะ Cap toe shoes คือรองเท้าที่มีการเล่นสีที่ด้านหน้าของรองเท้า ตัดจากตัวรองเท้าทำให้เกิดความแตกต่างกันค่ะ เป็นจุดเด่นของรองเท้า แฟชั่นรองเท้า Cap Toe Shoes ได้กลายมาเป็นเทรนด์แฟชั่นรองเท้าใหม่ล่าสุดค่ะ เพราะมีทั้งรูปแบบแวววาว แบบสะท้อนแสงอย่างนีออน หรือแบบโลหะให้สาวๆได้เลือกใส่ตามความชอบค่ะ รองเท้าสไตล์นี้ดูเรียบๆ แต่แอบโดดเด่นตรงหัวของรองเท้า เมื่อดาราฮอลลีวูดใส่รองเท้า Cap Toe Shoes ออกมาเดินให้เห็นกันอยู่บ่อยๆ จึงกลายมาเป็นเทรนด์ฮอตในตอนนี้ค่ะ สาวๆ คนไหนที่ไม่อยากตกเทรนด์นะคะ ก็ต้องรีบหามาใส่กันค่ะสำหรับ Cap Toe Shoes นะคะ เรียกว่าจากรันเวย์สู่เซเลบริตี้กันเลยทีเดียวไม่ได้มีแบบส้นสูงอย่างเดียวนะคะ ก็จะมีแบบส้นเตี้ยเป็นรองเท้าแบบนั้นแบบนี้แบบนั้นให้เลือกตามความชอบเลยละค่ะ ช่วง Talk About ถามมาตอบไป ช่วง Talk About ในวันนี้ค่ะ เป็นคำถามสำหรับสาวคิ้วบางนะคะ มีคำถามมาว่าจะทำยังไงให้คิ้วดูหนามากขึ้นคะก็จะมีอยู่ 3 วิธีด้วยกันค่ะ วิธีแรกก็ง่ายค่ะ ก็คือการเขียนคิ้วนั่นเองนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยค่ะ เพราะว่าจะต้องตื่นมาเขียนคิ้วทุกวันนะคะ แต่วิธีที่2เนี่ยเป็นวิธีที่กำลังอินเทรนด์มากๆเลยค่ะ นั่นก็คือการทำคิ้ว 3 มิตินั่นเองค่ะ ก็ถ้าสมมติว่าใครชอบความรวดเร็วความสะดวกสบาย วิธีนี้ก็ work นะคะ วิธีที่ 3 วิธีสุดท้ายค่ะ เป็นวิธีธรรมชาติช้าแต่ชัวร์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการนำน้ำมันมะกอกมานวดหรือว่านวดน้ำมันละหุ่งค่ะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ นั่นก็คือการเอาดอกอัญชันมาบดกับน้ำค่ะ และเอาน้ำนั้นมานวดนวดนวดที่คิ้วค่ะ แต่ว่าอาจจะต้องใช้ระยะเวลานานหน่อยนะคะ แต่ที่สำคัญค่ะ ต้องทำทุกวันถึงจะเห็นผลค่ะ การแต่งหน้าก็เซ็กซี่แฟชั่นก็ฮอตอินไปสุดๆเลยนะคะสำหรับสาวๆ Beauty Be Belle รายการเขาดีอย่างนี้นี่เอง <laughs> วันนี้ต้องขอขอบคุณ 12 Plus Miracle ค่ะ แล้วก็ Studio Beauty Be Belle ที่มีสุข Resident ค่ะ ชุดสวยๆ จาก Ivory Garden The Circle ราชพฤกษ์ค่ะ ใครมีเทคนิคเกี่ยวกับความสวยความงามปัญหาอยากจะมาพูดคุย เข้ามาที่ facebook.com/beautybebelle ค่ะ หรือว่าจะเป็นทาง Twitter ก็ได้นะคะ Beauty Be Belle ตรงตัวค่ะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ที่เดิมช่อง 8 นะคะ ขอให้สวยๆกันทุกคนเลยค่ะ เพียง มีผลการวิจัยในวารสารทางการแพทย์ค่ะ ออกมาว่ากว่า 70% ของผู้ที่ทาครีมกันแดดนั้น ทาไม่ถูกวิธีค่ะ มีวิธีการทาแบบ 7 Zones ค่ะ เพื่อปกป้องผิวของเราจากแสงแดดได้มีประสิทธิภาพสูงสุด